อาตากะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อาตากะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปาหนุ่มๆแล้วก็ชุ่มก็ช่วยโอ้ยหนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยโอ้ยแม่ไม่ทัดแล้วดอกจำปุ้งจำปาจำปีอะไรทั้งสิ้นหูเนี้ยแม่ปวดหัวได้ข่าวว่าแค่โพกหัวแค่นั้นน่ะก็หายปวดหัวแล้วแม่ก็เลยโพกหัวดีกว่าไม่ทัดแล้วดอกมุ้งดอกไม้โอ้ หายเลยอ่ะวันนี้แม่มาในเมนูไก่ใต้น้ำทุกคนสงสัยเมื่อก่อนแม่เองก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเรียกไก่ใต้น้ำคิดไปคิดมาจนแม่รู้เรื่องนี้เพราะแม่ทำแม่ของแม่ทำแม่ถึงร้องอ๋ออันนี้เองถึงเรียกไก่ใต้น้ำแต่มันมีหลายสูตรนะคือสูตรนี้คือสูตรของแม่หนูดูเลยนะถ้าหนูทำได้ตามสูตรของแม่หนูก็จะอร่อยเหมือนที่แม่ทำนี่อันดับแรกเลยไก่ต้องเป็นไก่บ้านนะเป็นไก่บ้านจากนั้นไก่บ้านแล้วหนูอันนี้หนูต้องมีเลยกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ขมิ้นใบมะกรูดรากผักชีพริกไทยเม็ดเกลือน้ำปลาจินดาแดงจินดาเขียวนิดหน่อยพริกแห้งน้ำมันพืชแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่าทั่วไปอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเริ่มต้นจากอะไรนี่เลยหยิบครกกระสากขึ้นมา
Okay. Okay.
เกลือ ใส่ลงไปในครกก่อนเลย ตะไคร้ นี่นะ ข่า ตะแคร้วตะไคร้ แม่ใช้ข่าเหลือง อันนี้สูตรของแม่นะบางสูตรเขาจะใส่น้ำปลาร้าทางคนอีสานทางอะไรเงี้ยบางคนทางใต้ก็อย่างหนึ่งทางแม่ก็อย่างหนึ่งนะ
Okay.
โขกไม่ต้องแหลกมากลูกโขกแตกพอได้แตกอ่ะ ขมิ้นลูก กระเทียมลูก กระเทียมรากผักชี หอมแดง พริกไทยเม็ด อันนี้อร่อยอยากกินแล้วเนี่ย แล้วก็พริก จินดา พอแล้วลูกเอาแค่นี้พอนี่ไม่ต้องแหลกมากลูกจากนั้นเราก็มาหมัก
Okay.
ไก่กับเครื่องเทศที่เราตำเนี่ย แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปนะลูก หนูใส่น้ำมันพืชลงไป น้ำมันพืชนะลูก
Okay.
โอ้เยอะไปนิดนึงนะลูก หลังจากที่ใส่น้ำมันพืชกับไอ้สิ่งที่หนูตำไปเรียบร้อยแล้วหนูก็ใส่น้ำปลานะลูก อีกนิดนึง ขยำลูกนี่ หนูต้องขยำนะลูกขยำตรงเนี้ยให้มันเข้ากัน วันนี้แม่อนามัยโลกหน่อยลูกไม่ได้อนามัยธรรมดานะอนามัยโลกลูกพอดีว่าเมื่อกี้นี้แม่โดนมีดบาดมือนิดนึง หมักไว้แป๊บนึง10 นาทีหมักมันไว้อย่างนี้ก่อน เนี่ย สูตรแม่เนี่ยอร่อยตรงน้ำล้างครกนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกเป็นอะไรเครื่องแกงที่เราตำลงไปในครก ไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรนักหนาหรอกเราหมักเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นไก่บ้านหนูสังเกตนะไก่บ้านมันจะมีรสที่แบบมันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะเหนียวเราจะทำยังไงให้ไก่ของเราเนี่ยจากเหนียวกลายมาเป็นนุ่มเดี๋ยวไปดูกันไปดูเลยจ้าไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแม่โพกผ้าทีเดียวหายปวดหัวเลยลูกเห็นไหมโอ้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะอย่าล้อเล่นจากนั้นไอ้ที่เราหมักเรียบร้อยแล้วอ่ะนี่หนูใส่ลงไปในหม้อนี่นะ หม้อที่เราจะอบเนี่ยมันจะหมักเนี่ยจะมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเธอต้องรู้แล้วว่าไก่มันไปอยู่ใต้น้ำ หนูไม่ต้องใส่น้ำนะลูกเราใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วใส่น้ำมันพืชลงไปแล้ว จากนั้นหนูเปิดไฟเลยถ้าหนูอบเตาถ่านยิ่งดีนะถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะใช้เตาถ่านนะค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆโอ้โหมันหอมกรุ่นมากหนูจะทำในกระทะหรือทำในหม้อก็ได้แต่วันนี้แม่ทำในหม้อแต่หนูต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวหนูจะมีเดี๋ยวแม่จะบอกเหตุผลเลยว่าอ๋อทำไมเขาถึงเรียกไก่ใต้น้ำ
Okay.
หนูเปิดไฟแค่นี้พอนะจากนั้นหนูเอาน้ำใส่กระมังนี่ แล้วหนูก็ปิดมันมาอย่างนี้ หนูก็เนี่ยอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะพอมันเดือดตอนนี้หนูยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพอไก่มันเดือดน้ำในหม้อเนี่ยเดือดเดือดมันก็ระอุระอุระอุไอมันก็จะขึ้นข้างบนแล้วมันจะย้อนลงไปข้างล่างนะมันก็เป็นไก่ใต้น้ำแล้วมันยากตรงไหนมันเป็นการย้อนอย่างนี้แล้วมันจะอบอวนอยู่ในนี้แล้วมันจะอร่อยแล้วมันจะค่อยๆสุกค่อยๆสุกกี่น้ำมันถึงจะสุกเราจะรู้ได้ไงว่าไก่ใต้น้ำของเราสุกหรือยังเดี๋ยวมาดูนะอันนี้คือยังไม่เดือดเดี๋ยวรอเดือดแรกก่อนไปมันจะมีเดือดแรกเดือด2เดือดที่3มันจะมี3เดือดแต่ถ้าเดือดมากกว่านั้นแม่นี่แหละจะเดือดแล้วไม่สุกสักทีเนาะน้ำในเนี้ยเดี๋ยวมันจะเดือดเดือดปุ๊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 ดแต่ถ้าจะช่วยให้เดือดไวก็นี่ไงจ้าตัวช่วย เดือดแล้วจ้าเดือดแรกเดือดแล้วนะลูกแม่ก็จะเอาน้ำเนี่ยไปทิ้งหนึ่งน้ำหนูจะลวกไข่ก็ได้นะน้ำเนี้ยหนูก็ท่องไว้โอ้ยร้อน หนูก็จำไว้เลยน้ำหนึ่งสุด น้ำหนึ่งเดือดแล้ว น้ำหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมไอ้น้ำที่มันขึ้นมามันระเหยมาโดนตูดกระมังใช่ไหมแล้วมันก็ย้อนลงไปพอย้อนลงไปมันก็หยดลงไปในหม้อนี่เห็นป่ะ อุ้ยชิบหายร้อน น้ำสองเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวแม่เทน้ำออกเดี๋ยวรอน้ำสามนะลูกตอนนี้ไม่ใช่น้ำเดือดหรอกอารมณ์แม่เริ่มเดือดแล้วเนี่ยแม่เอาน้ำสองไปทิ้งก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ชิมซิว่าน้ำสอง
Okay.
โอ้ยชิบหายร้อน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  น้ำสองเรียบร้อยแล้วต่อจากน้ำสองก็เป็นน้ำสามเราเริ่มใส่ใบมะกรูดเลยนะใบมะกรูดเนี่ยเขามีเหตุผลว่าทำไมไม่ใส่ตั้งแต่น้ำแรกถ้าหนูอบนานๆขนาดนั้นน่ะใบมะกรูดจากหอมจะกลายเป็นขมทันทีอันนี้คือเคล็ดลับแล้วก็คือเรื่องจริงด้วยหนูสังเกตไหมว่าเวลาหนูไปกินที่ไหนมันจะมีใบอะไรขมๆนี่แหละเกิดจากมะกรูดนี่แหละอันนี้แหละคือประสบการณ์ตรงของแม่เลย
Okay.
พอน้ำสามเราก็เอาน้ำเดิมที่เราเอาเมื่อกี้เนี้ยนะแล้วก็เอามาตั้งน้ำมันก็จะงวดลงแล้วมันก็จะเดือดง่ายขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันสุกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นน้ำสามมันจะไวแล้วทีนี้อ่ะเราไปดูน้ำสามกันเลยจ้านี่น้ำสามเลยจ้าโอ้ยวุ่นวายมันตายวันแรกเนอะปิดจ้า น้ำสามเรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากที่เราใส่ใบมะกรูดลงไปเปิดสิคะสุกแล้วได้กินแล้วจ้าอูร้อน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  อ๋อ พริกแห้งจ้าแล้วก็คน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 นะคะเสร็จแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าแม่มุดลงไปใต้น้ำแล้วก็เอาไก่ขึ้นมาเขาเรียกว่าไก่ใต้น้ำเรียบร้อยแล้วไม่ใช่แม่ทำสามน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามหนูเห็นแล้วใช่ไหมว่าเขาทำยังไงแล้วแต่นะมันมีต้องหลายแบบหลายแบบหลายสูตรหลายอะไรแต่สูตรอันเนี้ยจริงๆถ้าย้อนไปดั้งเดิมอ่ะเหมือนที่แม่บอกต้องใช้หม้อดิน แต่วันนี้แม่จะกินก่อนโอ้โหน่ากินมากเลย ที่แน่ๆหอมมาก นี่ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะหนูห้ามเอาไก่เอาเนื้อไก่ล้วนๆนะมาอร่อยต้องอบไปทั้งกระดูกอย่างนี้สุดยอดแล้วทั้งตัวนะมีเครื่องนุ่งเครื่องในมีขามีส่วนอะไรอะไรทั้งหมดที่เป็นตัวไก่อะอบลงไปนะสุดยอด กระดูกนะ เข้าไปเนี่ยไก่ไม่เหนียวอย่างที่คิดมันนุ่มมันไม่เละนะมันไม่เปื่อยมันนุ่มไก่มันนุ่มด้วยไอ้น้ำที่เราอบหอมเครื่องเทศที่แม่ตำเครื่องสดเครื่องเคียงเครื่องอะไรเนี่ยที่แม่ตำลงไปเค็มปลาแรมปลาแรมอ่ะไม่ได้เค็มปีนะเค็มแล้วก็หวานหวานนิดๆของเนื้อไก่เผ็ดนี่ห่างออกมานิดนึงมันเป็นเมนูที่ไม่ได้แค่แกงเผ็ดอะไรอย่างนั้นมันเผ็ดตรงโคนลิ้นแล้วมันเรียกน้ำย่อยออกมานะกินกับข้าวร้อนๆนะจะไข่เจียวเอยอะไรก็ได้เนาะโหสุดยอดจริงเมนูนี้กินแล้วข้าวเหนียวก็อร่อยนะส่วนคนอีสานส่วนใหญ่เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงคนใต้ก็อีกแบบนึงมันมีหลายสูตรแต่อันนี้สูตรของแม่รับรองอร่อยเวอร์เบอร์ตอง10 คะแนนเต็มไปเลยได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วรสชาติไม่ต้องพูดเลยเอาที่หนูชอบเคล็ดลับเหล่านี้แม่บอกให้หนูแม่หนูเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แม่ด้วยเด้อไปแล้วเด้อแม่จะไปเอาไก่ที่มันอยู่ใต้น้ำขึ้นมาอีกสักตัวมาทำแบบนี้ ไปแล้ว หายปวดหัวแล้วแม่โพกผ้าแล้วบ๊ายบาย